ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ในเดือน สองเดือน สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ในคลิป จะมีน้อยมากนะครับ คือ เกิดจากการที่เราเจ็บขานั่นแหละนะครับ ก็เลยไม่สะดวกที่จะทำการตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะเดินทาง อีกอย่างหนึ่งคือ ที่ทุกคนเจอกันก็คือปัญหาโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ซึ่ง การเดินทางก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้มาพักผ่อนที่สถานที่เดิมนะครับ ที่มาแล้วก็อยากมาอีกเป็นประจำทุกครั้งนะครับ เพราะว่าที่มาแต่ละครั้งเนี่ยเหตุการณ์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ สภาพ แสง สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ บรรยากาศนะครับ มันจะไม่เหมือนกันที่เรามาทุกครั้งนะครับ ก็เลยยังอยากมา อยากมาอีกเรื่อยๆนะครับ มาแล้วก็อยากมาอีกนะครับ นั่นก็คือ ห้วยสังเคียบนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านั้นคือเคยลงให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วล่ะนะครับ แต่ รายละเอียดอาจจะไม่มากนะครับ เท่าที่ควรนะครับ รอบนี้จะอธิบายนะครับ รายละเอียดให้ คุณผู้ชมได้ รับฟังกันเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวหรือว่าอยากมาถ่ายรูปอยากมาเก็บบรรยากาศก็ สามารถมาได้นะครับ ที่ บ้านเหล่าภูพานนะครับ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เส้นทางที่จะมาที่นี่นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ ใกล้กันนะครับ ก็จะมี น้ำตกผาลีนะครับ ที่ไกลออกไปนะครับ จากนี้ก็ไม่ไกลกันมากนะครับ ก็อยู่ติดกันนะครับ แซงบาดาลกับมหาชัย นะครับ ตำบลแซงบาดาลกับ ตำบลมหาชัยนะครับ เป็นของอำเภอสมเด็จนะครับ เหมือนกัน เส้นทางนี้ จะมีสถานที่หนึ่งนะครับ ห้วยสังเคียบ แล้วก็ น้ำตกตาดน้ำย้อยนะครับ ซึ่งถ้ามีฝนตกนะครับ ก็จะมีน้ำตก เหมือนน้ำตกทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดฝนหยุดตกนะครับ มันก็จะมีลักษณะ น้ำที่ย้อยลงมานะครับ เพราะว่ามันน้ำมันมันไหลมาจาก ภูเขานะครับ ที่เกิดจากการ ตกค้างจากที่ฝนตกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาเที่ยวน้ำตกตาดน้ำย้อยที่สวยๆ ก็มาตอนที่ หลังจากฝนหยุดตก นะครับ สักหนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันสองวันเนี่ยกำลังดี นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือน้ำตกผาลี่ ซึ่ง ก็ได้ลงให้คุณผู้ชมได้รับชมหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็น่าเที่ยวมากๆนะครับ เป็นแกรนด์แคนยอน เป็น unseen ของจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าของประเทศไทยเลยล่ะนะครับ เพราะว่ามันมีลักษณะผาคล้ายๆแกรนด์แคนยอน สวยงามมากสำหรับ คนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ แนะนำเลยตรงนี้นะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวมาดู รายละเอียดเกี่ยวกับ ห้วยสังเคียบนะครับ ห้วยสังเคียบนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่มีทิวทัศน์สวยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดิน แล้วก็มุมสูงนะครับ มุมสูงเนี่ย ถ้าเกิดเรามาถ่ายแนะนำว่ามาถ่ายตอนช่วงบ่ายนะครับ ตอนช่วงที่ดวงอาทิตย์กำลังจะตก นะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งช่วงเช้าเลย เช้ามืดเลยนะครับ ถ้ามาหลังฝนตกหรือว่ามาหน้าหนาว มันจะมีหมอกจางๆลอยอยู่บริเวณภูเขา รอบๆนะครับ อันนี้ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ถ้าคนไหนที่มีโอกาสมาก็ เลือกเวลาที่เหมาะสม ได้นะครับ จะไม่เสียเที่ยวนะครับ แล้วก็ ภูเขานะครับ ถ้าเราไปอยู่ริมถนน ตรง ถนนเส้นหลักนะครับ แล้วก็มองเข้ามาข้างในก็จะเห็น สันเขื่อน แล้วก็ แบ็กกราวด์ก็จะเป็นภูเขาสลับกัน นะครับ มันจะมีลูกเล็กลูกใหญ่ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมุมสูงเนี่ยสวยมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ให้ถ่ายให้ดูนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ มีสะพานกลางน้ำข้ามไปยังเกาะแก้วเบญจรัตน์นะครับ สะพานนี้ก็จะเป็นสะพาน สะพานเหล็กนะครับ สามารถเดินไปสองช่อง แล้วก็จะมี ที่เดินพักผ่อน บริเวณกลางน้ำก่อนที่จะถึงเกาะนะครับ แล้วก็จะมี พระพุทธสมเด็จชุ่มเย็น มิ่งเมืองกาฬสินธุ์นะครับ หล่อด้วยโลหะทองเหลืองลมดำนะครับ จำลองจากพระพุทธรูปหลวงพ่อองค์ดำนะครับ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของ กาฬสินธุ์นะครับ หลายคนคงจะ รู้สึก จำได้นะครับ พอเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ก็จะรู้รู้เลยว่าเป็น พระพุทธรูปที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองของชาวเมืองกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ในตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีนะครับ ที่นี่ก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลักษณะเด่นของที่นี่นะครับ เป็นแหล่งน้ำ ขนาดกลางนะครับ คือ น้ำที่มาจากภูเขาทั้งหมดนะครับ ที่ที่จะ มารวมกันอยู่ตรงห้วยสังเคียบนะครับ ก็จะเก็บน้ำที่นี่ไว้แล้วก็ปล่อยให้ประชาชนใช้เป็น นาปลังนะครับ ในช่วงหน้าแล้งก็จะทำนาปลัง แล้วก็ ใช้ปลูกพืชอย่างอื่นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าบริหารจัดการพอดีมันก็จะ ไม่แห้งนะครับ ซึ่งซึ่งเราก็เคยถ่ายมาตอนที่มันแห้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูภาพพร้อมกันนะครับ ทัศนียภาพสวยงามนะครับ มีเกาะกลางน้ำ เป็นเขตพุทธอุทยานนะครับ ประวัติของอ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านเหล่าภูพานหมู่สี่ตำบลแซงบาดาล อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ และตั้งอยู่บ้านโคกใหม่ คุ้มบุ้ง นางเลิศนะครับ หมู่เจ็ดตำบลมหาชัยนะครับ มันจะเป็นรอยต่อระหว่างสองตำบลนะครับ แซงบาดาลกับ มหาชัยนะครับ มันก็เลย <laughs> พื้นที่พื้นที่สองส่วนมันเชื่อมโยงกันนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางตั้งอยู่สองตำบล ก็คือแซงบาดาลกับมหาชัยนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นสถานที่มีภูมิทัศน์สวยงามมากๆนะครับ ซึ่ง การจัดการ ทำให้เป็นอ่างเก็บน้ำที่เนี่ยมันลงตัวพอดีเป๊ะเลยนะครับ เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจมีบรรยากาศ อากาศบริสุทธิ์นะครับ เหมาะแก่การออกกำลังกายและเป็นแหล่ง หาอาหารของชาวบ้านนะครับ ตอนเย็นก็จะมีชาวบ้านมาหาปลา นะครับ แล้วก็ตอนกลางวันก็จะมีคนมาตกเป็ด ก็ประมาณนี้นะครับ หมุนเวียน นะครับ ปัจจุบัน ปัจจุบันร้านอาหารที่มีให้นักท่องเที่ยวก็ ปิดหมดแล้วนะครับ แต่ก่อนจะมีแพให้นักท่องเที่ยวลงไปนั่งกินอาหารพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มีเป็ด นะครับ เรือเป็ดนะครับ เอาไว้ปั่น อ่ะเดี๋ยวจะเอาภาพเก่าๆมาให้ดูนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เนื่องจาก ผลกระทบต่างๆมากมายนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นโควิด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวที่จะมานะครับ ก็มาได้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่เปิดนะครับ ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นครอบครัวที่จะมาพักผ่อนนะครับ กลุ่มวัยทำงาน เด็กๆนะครับ ทั่วไป มาได้หมดนะครับ โอเค เราได้รับ รายละเอียดพอสมควรแล้ว เดี๋ยวพาไปชม ภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินนะครับ แล้วก็มุมสูง นะครับ เพื่อเปรียบเทียบว่า เราจะถ่าย ทุกครั้งที่ไปก็จะถ่ายมุมสูงนะครับ แล้วก็จะเปรียบเทียบว่า ตอนที่มีน้ำ น้ำน้อย น้ำขนาดกลาง น้ำเต็มนะครับ ภูมิทัศน์ที่นี่มันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป รับชมกันเลยครับ เชิญชมเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ